บัดนี้วันที่หนึ่งสุภาหกแปเป็นวันที่หนึ่งข้าพเจ้านะและชก,กิจสอน้อยขอถวายเสียงสดสัรยาให้พระสูตรยยพตระปาริชและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจรารย์บูชาเด่กรูบารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสตริระลึกได้มีสมาธิจดจด่อในอัคาระเป็นชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอ หนึ่งบทกล่าวพระรัตนาตายอาหังสมมาสัมพุทโธพระภาวะทังพระคาวาตังอภิวาเทนิสวาสาโตพระคาวะตาสมโทธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนพระคาวะโตสาวสกสังโฆสังฆังนะมามิสองบทบูชาพระไตรพินากอาหังสมมาสัมพุทโธสุจิรังปาริยนิพุโตภูมิหิภะระมาโนธานิ ปาระมีอิจฉิตสติยาวชีวังอาหารปุถังธรรมังสังคัางสารานังคโตภูเชมิรัตนัตยงังธรรมังจะรามิโสตทินาสามบทสดมุนเทวดา <c oughs> สัมมันตาจักกะวาเวสุอัตราคัดฉันตุเทวตาสัธรรมัง มุนิราชสัะสุนันตุสักขโมขะทังสักเเกเมจารูปเปคีริศขะระตะเถจันตาริเขวิมานีเทปิลเทจักามีตะลุวนะขะหะนีเทหวะวัตุม,มหเขคเคเตเขเตอุม,มาจายันตุ คือว่าชะละธาะระวิสามียักขคันทภะคานังติดทะตันตาสันติเกยังมุนีมุนิวละวะัจนังสาระอุมีสุตันตุธรรมมัสสะวะนากาโลยะธรรมพะทันตาธรรมสะวะนกาโลยะอะยัมพะทันตา ธรรมัสสะวนาการโลอะยัมพระธันตาสี่บทสวดบุพพาคะนะมาการนะโมตสัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตสัสสะภะคะวะตวาาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนาปาทะ พุทธังสระนางคจฉามิธรรมังสระนางคจฉามิสังฆังสละนางคจฉามิตุติยัมปิพุทธังสระนางคจฉามิตุติยัมปิธรรมังสละนางคจฉามิตุติยัมปิสังฆังสระนางคจฉามิตติยัมปิพุทธังสระนางคจฉามิตติยัมปิธรรมังสละนางคจฉามิตติยัมปิสังฆังสระนางคจฉามิหกบทสวดสัจจิริยาคาถา นัตถิมีสารนังอันยังภุทโธมีสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสโสติโสทิมีโหตุสัพพานัตติมีสารนังอันยังธรรมังมีสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมีโหตุสัพพานัตติมีสาระนังอันยัง สังฆังมีสารนังวะรังเอเตินะสัจ,จวัดเชนะโสตชีมีโหตุสัพพะธาเจ็ดบทสวดีละตะนะปะนามะคาถาพุทธังนะมีลัตะนะภูตะสตรีละจิตตังธรรมังนะมีลัตะนะภูตะวิสุทธ,ธาธะสารัง สังคังนันมีรัตนะคูตะสีละทิติเอตังนันมีติรัตนังรัตนะนัตตะยะวะหังสัมมาสะโมสาริสะวัตถุวิเสสะคูตังอัญโยยายะยุตตะคุณโยขวะสัปปะวะวัตตังอสุมิตะ ยามหิปิตะเทวะยะถัถขาติทันเตเอวังวินาติตะตะละเสสมะสัมพเวนะโลกกะทาจจะจะจิเลนะจะปะตุภูตังคัมพีละยานวิยสังอหิทุททะสัตถังวินยูหิ ปันทิตะชะนีหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทัจจุปะรับพนียังเกศจิสุทธะทุวิชิตังคุณกายะตายะนามิหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุป,ปัส,สตังมนสิสุทธปัสสาธานานาัง ปุลยติธิกานามามาสะมุตตมาปุณนะคูมังทุกขขาปะมุตจนะมุขะสาังคตานังปูชาระหีสุปารมิปาร,ม,ปารมังอภิปูชเยยอภิปูชเนยยางนิพภานะสัจฉิกิริยายุปานิ สัจถังสัมมากิเลสะมะละโสธนะสิทธายะจะสาธุหีอัฏอุสะเลหุป,ปะเสวนิยังปานิหิจาปิสา,านังธรรมียายะมีวะตัสสะหิตังปิละตะนางสา,านังอะตมหะ รัตตะตินทิวังคณะนีสุคณะนีสุนามัสสะมานาปูเชมะจาปิสะสะตังสุปะสันนจิตตาตัตะถาฐานุปาริจาิยาสถาระรัตตะจะคุณเยนะตัตถทะสุขาเตนะสุขีพาวามมุ เตเชนะตัสสะจะสัทาปิสุวัติโหตูโยเจทะธรรมะวินยัมปิปะมานะโคตูโลกุตตะระภิสัมมะโยนิยโตโสพุทธังตัดโสปะนิสะยะจะยายะอะยัมปิโหตูวัตถุตั ตติยะปะริจิโตสุป,ปัสสาภะการโลดนะมะกาลสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมะลาปะกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสปาสาวิิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะ,ะทางวินเนยังพุทธทงวารันตงังสิักษานำมานิโลคัส,สนาคันจะวินายกันจะตันเตชาสาเตชายาสิต์หัตุสัพพันตรลายาจะวินาสมีตุอัมโมอโยชิวิสะอัศส,สะสตุ ทศเสิีโลกระสวิสุทธิมะงคังนิยายานิโกธรรมะทะรัะธารีสาตาวะโลสันติกะลมุนสุจินโนธรรมังวัลันตังศิระนาม,ามิโมโมธรรมปะทาลังอุป,ปะสันตะทาทางตันเตชาสตชชยสิทธโหตุ สัมพันตาลายาจะวินาศมีนตุสัทธัมมะเสนะสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปุปะกิเลสเตสะเ,สะเสะชตาสันโตสยังสันติโยชโตจะสวกากขาตัมธรรมังวิธิตังกะโรติ ลังข้างวารันตังสิรักษาน้มามิพุทธานุพุทธังสัมมะสีละท,ทิติดตันเตชาสา,สาเตทายสิโหตุสัมพันตลายาจะวินาสเมีนตุ